จ๊ะเอ๋ ใคร อะไร อะไรเอ่ย พี่น้อง มึงบอกกับลูกพี่น้อง อีหล่าคิดฮอดลุงป้าบ่ ติ๊กติ๊ก พี่น้อง มาลีทางหลัง อี อี อันบ่ได้ลงคลิปมาสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงป้าน้าอาถามหาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้เอา <laughs> ลูกวันนี้เอามานี่ โอ้ย เพื่อน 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 <laughs> มันเอาเล่นเล่นเอา เบิ่งน้ำทายคนหน่อย เป็นไดคิดฮอดลุงป้าบ่ลูก อีหล่ามีความสุขบ่ คือแล่นคักแล่นแน่นะ บ่เมื่อยบ่ หึ หึ เจ็ด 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 เออ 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 เอาเต้น เต้น เออ เต้นเลย ไปมีความสุขพี่น้อง เออ ฟ้อนยาวๆ เอาเลย เอา แล่นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นอกจากเปิดมือถือให้จั่งอยู่ คันบ่เปิดมือถือให้ก็บ่อยู่ ก็แล่นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย เอา เอา เอ้ย เด้อ โอ้ย สิแล่นไปฮอดไสน้อนี่น้อพี่น้อง เอา มา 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 พุ่น จะไปเอาอิหยังมาเนี่ยพุ่น มาแม่ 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 นั่น <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง คันแม่นเอาไปเล่นทางนอกก็แล่นออกกันทางเด้นี่ เอ้ย โคตรอีหยัง ประตูนี่ก็เปิดออกเปิดเข้าห้างพอดี พอปีบ่ผู้ประตูเนี่ย จะมาเปิดดูปัน หัวมิ่งๆ นี่นะ ย่างเปิดประตูอยู่หมดมื้อ เฮ้ย เอา ให้พี่น้องเบิ่งอย่างสะใจโลด บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วเจ้า หืม มันนะ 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 เอา พี่น้องมึงดูพี่น้อง จักสิแล่นหยังกะดอกกะเดี้ย มา เฮ็ดหยังบัดนี้ เอา เล่นรถโชว์ดู เอา เล่นโชว์ เล่นโชว์ จังได จังได หืม อยู่มาพี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวดิ อ่ะ แล่นอีก แล่นอีกแล้ว ให้ลุงป้าเบิ่งแล้ว ให้ลุงป้าหายคิดถึงนี่แล้ว เบิ่งเสื้อเพิ่นก็เริ่มเขินมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอา อย่าไปเฮ็ดมือถือพ่อเด้อนะ พ่อเปิดเพลงพิณให้ฟังนะ มา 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 โอ้ย เมื่อยพี่น้อง <laughs> แล่นนำน้องมานากลับไปกลับมา พ่อกับเมื่อยคือกัน ย่านได้อาบน้ำรอบสอง นี่เพิ่งอาบน้ำเลยพี่น้อง พาเพิ่นอาบน้ำ ย่านได้อาบน้ำรอบสองแล้ว มาเฮ็ดหยังมานี่ ตาจนว่า เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับดี ตาจนตูบพี่น้องพุ้นนะ <laughs> มา ไหนมาให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาดู น้องคิดฮอดอีหล่านะ มานา เล่นของเล่นเพิ่น นี่พ่อเฮ็ดให้เบิ่ง เอาจะตั้งแล่น ดุนดุนดุน มานี่ นี่กระดับ ดุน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  นี่ดำกระดับเลย โอ้โห โอ้โห เพิ่นเครียดเมื่อกี้เนี่ย แม่มันขึ้นมาแต่เฮือนพี่น้อง เพิ่นเลยบ่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นหยังคือบ่แล่นคือเก่า เพราะว่าแม่มันขึ้นมาเอาของ เพิ่นไห้ลงไปนำแม่ แม่เพิ่นบ่เอาไปนำบัดนี้ เอา วันนี้เริ่มอารมณ์ดีแล้ว <laughs> จ๊ะเอ๋ เอา เอา ดำ ดำ ดำดู ดำดู บู ดำกับพี่เอ้ย ดำ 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 อ่ะ ก็ดำให้จังไดดำ ดำยังไงดำ อันนี้ลงก่อน อย่าเอาตีนขึ้นมา มันสิมื่นเจ้าของ เจ๊เอ๋ ใครทำไมสวยจังเนี่ย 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 ใครทำไมหน้าบูดจัง หน้าบูดว่าแม่ขัดใจใช่ไหม แม่ไม่ให้ลูกไปเล่นด้วย แม่ทำกับข้าวอยู่ แม่ทำ เออ อย่ามือพอกันเอียง นิ้วใส่มือกัน แม่มันขึ้นมาแล้วอ่ะ เพิ่นแล้วเคลียร์ขึ้นไปลงไปข้างนอก เอาดำดำดำ เอ้ย ดุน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  ดุน แล้วบ่บัดนี้ สิแล่นแล้วบ่บัดนี้ หึ เอา กล้องกะบางทีกะเบิ่งมืด เบิ่งอันนั้นได้พี่น้อง เป็นนำกล้องนะ บางทีกะแจ้ง บางทีกะมืด เอาบัดนี้ <laughs> แล่นอยู่บ่บัดนี้ล่ะพี่น้อง แล่นกะเบิ่งทางแหน่เด้อ ประตูนี้ไปเล่นประตูน่ะ ประตูลายหมดแล้วประตูน่ะ เปิดมื้อละ 50 รอบ จนสิฮ้างแล้วประตูก็ได้ เปิดแต่เมื่อคืนนี่เพิ่นห้าว เท่าเดี๋ยวนี้ เอา เอา <laughs> สินอนละบ่ แล่นไปแล่นมาเมียสินอนละบ่ สินอนแล้วจ้า บอกลุงป้าแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้ว กินนมแล้วก็สินอนซั่นตั๊ว วันนี้ให้ลุงป้าดูเต็มอิ่มเลยเด้อ ได้ยินไหมจังหวะนี้พี่น้อง หลังจากแล่นเล่นกับพ่อแล้ว บัดนี้นางกะสิมาเบิ่งการ์ตูนก่อนนอน แล้วให้รางวัลเด้อบาดนี้ มานาเอ้ย
เบิ่งหน่อยเดียวพอเด้อ
เบิ่งหน่อยเดียว เอา มีคนดูดีทางหลังกันนะ เฮ้ย สะเห็ดคือ
ดักนี่
เห็นแต่หน่วยตา พี่น้อง เอา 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 เอา
แล้วแม่ก็ไปนอนห้องแม่ละ แม่บ่นอนดอกห้องนี่ฮะ
อันนี้ห้องพ่อเลยนะ
นอนคนละ
มานะ มื้อนี้เอาลูกนอนนำข่อยเด้อ
โอ้ย บัดไห้ก็อุ้มไปเด้อ
เออ เบิ่ง
เดี๋ยวกันเองเด้อ
อันเพิ่นไห้ก่อนก็ยังสิอุ้มไป
ข่อยสิไปนอนฟังเพลงอยู่ห้องข่อยสบายใจเฉิบ
เอ้ย แม่นแล้ว หลอดไฟเพิ่นมีเพลงพร้อม <laughs> เพิ่นเปิดเพลงในหลอดไฟเพิ่น เพิ่นส่งบลูทูธจากมือถือ ซุมื้อนี้หลอดไฟก็เฮ็ดดีแล้วแม่เนาะ เขาเจ้าแบบมีแบบว่า ส่งบลูทูธเข้า เฮาฟังเพลงในมือถือมันก็เข้าเลยเด้ ก็เสียงมันก็ถือว่าเอาได้ บวกกับความก้องของห้องก็ดังม่วนพอดีเลย ใช่ไหมลูกสาวพ่อ เอาลาพี่ลาน้องซะซั่นเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเนาะ อ่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เออ อันนั้นโยน <laughs> โยนแล้วก็นำมา
ไม่แม่ ไม่
ไอ้แม่ ไอ้แม่ อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ สีตาสงสัยอยากนอนแล้ว สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า น้องมานาอาจจะลงมื้อละคลิปหรือว่าสองมื้อคลิปเด้อพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจแหน่นะครับเด้อ สวัสดีครับ